สวัสดีครับผมคือชิวกายที่มีตัวตนและผมขยับได้ เพราะผมชิล วันนี้ผมจะมาปล้นบ้านคนและไม่หนีไปไหนเพราะผมชิลผมกำลังวางระเบิดปล้นบ้านและผมจะไม่กลัวใครทั้งนั้นเพราะผมชิล ผมปล้นบ้านเสร็จแล้ว เจ้าของบ้านลบบ้านทิ้งแต่ผมไม่เป็นไรเพราะผมชิล เฮ้ยมันจะเล่นบ่อยเกินไปแล้วแล้วเจ้าของบ้านลบบ้านทิ้งทำไมวะ <laughs> กำลังปล้นบ้านอยู่ดีๆผมว่าผมแต่งตัวชิลแล้วนะไอคนข้างหลังผมนี่ชิลกว่าอีกดูดิเขามานั่งรถเข็นอะไรรถเข็นแบบแกรมแกรมในเมืองที่วุ่นวายก็ยังเหลือแค่ผมนี่แหละครับที่ชิลดูข้างหลังผมสิครับความวุ่นวายของเกมนี้ มีแค่ผมเท่านั้นแหละที่ชิล ว้าวดูสิครับคนชิลเจอกับอะไรเขาเจอกับอารามตาเป็ดว้าวหมาชิวอ้าวนายรู้จักเราด้วยเหรอเนี่ยเราขอเลี้ยงนายเพราะเราชิลชื่อคุณมากเราไม่สนใจถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าเราคือพี่แท้นะครับเราก็จะชิลอยู่ดี เราเลี้ยงนายได้ไหมเลี้ยงชิวๆไม่รู้ไม่เราจะเลี้ยงนายแบบชิวๆอย่าลีลาเยอะมานี่ดิ อุ้มเลยเราจะขออุ้มนายแบบชิวๆนะ มาแล้วอดัมของเราเราไปปล่อยอดัมไปปล้นบ้านคนแบบชิวๆดีกว่าไปปล้นเงินมาแบบชิวๆพี่แท้เราหมาชิวพี่แท้คือใครเราจะชิวกันไปเปล่าวะ <laughs> เราไม่ขำเราไม่คุยด้วยอะไรแม้แต่นิดเดียวเราคือหมาชิวเขาปิดบ้านแล้วน่ะนายไปปล้นบ้านให้เราไหมถ้านายไม่ไปปล้นเนี่ยเราไม่ชิวแล้วนะตัวจริงไหมเราไม่คุยด้วยเพราะเราชิวเข้าเกมมาผมก็เจอข้อความว่าเบียวแท้ <laughs> เขาอาจจะไม่ได้หมายถึงเราแค่เรานั้นเกิดมาชื่อแท้เฉยๆเฮ้ยหน้าตาของเรานี่ก็ชิลจริงๆเลยนะครับถ้าไม่ขยับนี้นึกว่ารูปปั้นนะครับเราคือหมาชิลเราชิลทุกที่ดูตูดผมไหม <laughs> ตูดยังชิลเปิดร้านเกม24ล้านชั่วโมงแล้วร้านเกมอยู่ไหนอะครับผมจะไปนั่งเล่นชิลๆน้ำหวานตลาดเจริญทรัพย์ โอ้ได้เวลาไม่ชิลไหนเราลองเข้ามาในตลาดเขานะครับว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่า ตลาดเจริญทรัพย์นั้นมีอะไรขายบ้างทาโก้25 บาทเฮ้ยข้างในมันมีอะไรไม่ <gasps> no มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ที่นี่เฮ้ย ตลาดหายหรือนี่คือร้านเกม24ล้านชั่วโมง เฮ้ยนั่นมันป้ายนี่นะหรือว่าที่นี่จะคือร้านเกมที่เราตามหาจ่าย100 บาทเล่นได้ถึง5 ทุ่มเฮ้ยรู้สึกว่าเขาจะวิ่งมารับลูกค้าที่จ่ายเงินโอเคโอ้โหร้าน gaming มีโต๊ะคอมเต็มไปหมดเลยเราคือหมาชิวเราจะมาใช้บริการร้านเกมนะครับเล่นฟรีได้ไหมครับเรา ชิวๆนะ เราไม่มีตังค์เราชิวเอ้ยเฮ้ยไม่ชิวละกำลังทำเสียงหล่อขอเล่นร้านเกมชิวๆมันไม่ให้เราเล่นเฮ้ยเฮ้อโดนแบนแบบชิวๆ <laughs> ไอ้คุณตำรวจเอ็งก็โดนแบนเลยเนี่ยเฮ้ยร้านเกมมาผมยังไม่ได้เดินสำรวจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เฮ้ยเจ้าของร้านเจ้าของร้านเจ้าของร้านครับมาหน่อยได้ไหม เฮ้ยเจ้าของร้าน มาคุยด้วยกันหน่อยเฮ้ยเจ้าของร้านเจ้าของร้าน เฮ้ยแบนทำไม เราชิลนิดเดียวเองเราแค่ไม่มีตังค์จ่ายเพราะเราเป็นคนชิวๆเราจะพกตังค์ทำไมในเมื่อเราชิลเรามีเหตุผลที่ต้องพกตังค์ไหมโอ้โหเปิดแล้วโอ้ มาจ่ายกันใหม่ครับไม่ทราบว่าหมาเล่นฟรีไหมครับโอ้โหดูหน้าเขาไม่น่าจะตลกกับเรานะครับแต่ดูหน้าเราชิลจริงๆจะเล่นฟรีใช่ไหมเชิญไปนั่งเลยครับผมเอ้าได้เล่นฟรีเฉย <laughs> ได้เลยครับเลือกโต๊ะเลยใช่ไหมครับ เครื่องไหนแรงสุดวะเนี่ยเฮ้ยเครื่องไหนแรงสุดอะทุกเครื่องเลยจะเล่น Free Fire เพราะว่าเราจะเล่น Free Fire แบบชิลๆนะเราต้องการเครื่องแรงๆนะถ้าเครื่องไม่แรงเราเล่น Free Fire ไม่ได้นะน้องรู้ปะเนี่ยเชิญเลยเชิญเลยไปนั่งเลยครับโอเคครับผมจะนั่งเล่นตรงนี้แบบชิลๆนะโว้ มีเกมอะไรให้เราเล่นน่ะ Roblox นี่ว่าจ่าย100เล่นได้ถึง5 ทุ่มแล้วตอนนี้มันกี่โมงแล้วในเกมเนี่ยกี่โมงละเพิ่ง เอาก็5 ทุ่มแล้วนี่หว่า11 โมงตอนกลางคืนเอ้ยผู้จัดการร้านเราหน้าตาดีไหม <laughs> หันมาดูแล้ว <laughs> หันมาดูแล้วเราหมาชิวเว้ยหมาชิวป่วนคนหมาชิวป่วนร้านเกมไม่เป็นไรเพราะเราชิวเฮ้ยเจ้าของร้านเขาไม่ตอบเราแล้วเนี่ยคนนี้คือเจ้าของร้านนะครับผมอ่านไม่ทันตอนที่เขาแนะนำตัวเดี๋ยวผมจะเลื่อนข้อความขึ้นไปให้ดูผมเป็นผู้ดูแลของร้านเกมที่นี่ผมชื่อกีตาร์นะครับโอเคเขาชื่อกีตาร์นะครับเจ้าของร้านเกมที่นี่คนนี้แต่ว่าคนที่แบนเราคือคนนี้เจ้าของร้านเกมอ๋อเขาเปิดหุ้นส่วนด้วยกันเหรอเจ้าของร้านเกมมี2คนโอเคเรามีหน้าที่เล่นนะครับหมาชิวอันนี้เครื่องผมนะเครื่องผมหนี <laughs> หนีไป <laughs> เอ้ยมีการไล่ <laughs> มีการไล่นี่เครื่องผม ผมไล่เจ้าของร้านนะผมชิวไม่ชิวอ่ะ เฮ้ยอยากเล่นเครื่องนี้จังเฮ้ยอยากเล่นเครื่องนี้จัง <laughs> ให้มันโดดเลยเว้ยเล่นเครื่องนี้เล่นเครื่องนี้ <laughs> แย่งเจ้าของร้านไหนผมตามดูเจ้าของร้านนี่เจ้าของร้านเขาแบบไล่จูนเครื่องนะครับเราก็มาดูอย่างนี้ทำหน้าชิวๆยืนจกถุงให้กับเขาเพราะว่าเราเป็นหมาชิว ผม ขอเปลี่ยนเครื่องได้ไหมครับ <laughs> เปลี่ยนเครื่องได้ไหมครับเจ้าของร้านเจ้าของร้านครับเจ้าของร้านบริการดีว่ะบริการดีบริการดีเรานั่งเล่นเครื่องนี้เจ้าของร้านย้ายไปเครื่องโน้น โอเคโอเคโอเค <laughs> เราวิ่งตามมาตามมา <laughs> มายืนกดดัน เครื่องนี้น่าจะแรงเนอะว่าไหมเครื่องนี้ น่าจะแรงนะครับเครื่องนี้น่าจะแรงเครื่องนี้น่าจะแรงไม่ได้ไล่ไม่ได้บอกอะไรนะแต่แบบแค่พูดเฉยๆพูดลอยๆว่าเอ๊ะเครื่องเนี้ย ที่ผู้จัดการร้านเกมกำลังเล่นเนี่ยเครื่องนี้น่าจะแรง <laughs> ขอแล้วครับเฮ้ยเจ้าของร้านเราเนี่ยขยันไปเปลี่ยนเครื่องเลยนะขยันไปเปลี่ยนไปจูนเครื่องนะครับสงสัยจะไปลบไปโหลดเกมที่ลูกค้าทำไว้เรามายืนดูแบบชิวๆปังปังปังสนุกชิบหายเฮ้ยเล่นอะไรเนี่ยเล่น Fortnite เล่นอะไรครับ Free Fire ครับผม <laughs> Free Fire อะไรภาพมัน Fortnite ชัดๆเนี่ย1-1ไหม เฮ้ยโดดปั๊บเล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 ยไหนจะ1-1เครื่องไหน ไหนเครื่องนี้เหรอเครื่องเล่นคู่กันได้อะเครื่องไหนอะจะเอาเครื่องไหนอะ1-1ป่ะเนี่ย1-1ป่ะเอ้าพูดอย่างนี้ก็มาสิครับ <laughs> มาเลยครับมานั่งข้างกันเลยแบบนี้ ต้องสนุกมากเลยอะไม่มีใครสู้ฉันได้หรอกนายมาเบียวอะไรอยู่ที่นี่เรา enjoy กับโลกใบนี้ว่ะสนุกว่ะเพื่อนสนุกว่ะสนุกว่ะ อ่ะฉันขอบังจอนาย <laughs> จังนายฉันว่าฉันชิลหูเล่น Free Fire โคตรสนุกเลยครับไม่เราหล่อไหม <laughs> เราหล่อไหม นายมาเล่น Free Fire อะไรอยู่คนเดียวเนี่ยเฮ้ยลูกค้าใหม่ลูกค้าใหม่ครับเค้กค่ะโอเคคุณครับเค้กมาลูกค้าใหม่นะเนี่ยลูกค้าใหม่เราเนี่ยทั้งวี่ทั้งวันคุณเปิดมา2วันผมเป็นลูกค้าคนเดียวของคุณเนี่ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วลูกค้าสาวสวยด้วยสวัสดีครับคุณครับเค้ก เอาแล้วไปแบนเขาทำไมอะอะไรอะลูกค้าคนแรกที่มาจะโดนแบน1ครั้งก่อนเหรอเรนโบว์ครับเค้กโอเคมาลูกค้าใหม่ของคุณมาแล้ว2คนแบนทำไม <laughs> ผมก็งงเหมือนกันตอนผมมาครั้งแรกผมก็โดนเหมือนกันไม่ต้องห่วงโดนกันทุกคนร้านนี้เจ้าของร้านเกมนี่มันโรคจิตหรือเปล่าว่ามันแบนไปทั่วมั่วไปหมดอ๋อโดนแบนซ้ำ เฮ้ยลูกค้าคุณก็หายหมดสิแบบนี้เฮ้ยแบนทำไมวะแบบนี้ลูกค้าแล้วก็หายหมดดิเอาหันหน้ามาคุยกับผมแล้วจ้องตาฉันถ้าแกกล้าแบนคนที่หน้าตาชิลที่สุดในโลกแบบนี้แกก็ไม่มีหัวใจละเอ้า <laughs> คุณคัพเค้กก็งงนะครับว่าโดนแบนทำไม เฮ้ยเพราะว่าคุณไม่ชิลไงล่ะคุณต้องมีหน้าตาที่ชิลแบบผมนะเขาถึงไม่กล้าแบนคุณอ๋อหรือว่าจะให้ มาจ่ายเงินตรงนี้ก่อนนะห้ามเข้าร้านมั่วอย่างนี้เหรอแบนเราทำไมอะ <laughs> ครับเค้กก็งงครับเค้กว่าอย่าไปสนใจร้านนี้เลยทำไมอะคอมไม่แรงไง <laughs> เคร <laughs> เรียบร้อยผมไล่ลูกค้าแล้วสมใจพวกคุณยังผมไล่แบบชิลๆตามเรามาโอเคคุณจะพาผมไปไหนผมเป็นคนชิลๆนะเป็นไงผมได้ใจลูกค้าคุณไปเต็มๆเลยพวกคุณไปแบนลูกค้าทำไมนี่เราตามมาละเกิดอะไรขึ้นคุณจะทำอะไรกับผมผมชิลให้เราอุ้มสิอ้าวขออุ้มเราเหรอขออุ้มเราเหรอนี่เหรอ อุ้ม <laughs> ใครอุ้มใคร <laughs> ไปเล่นที่โรงเรียนละกัน เราชิวๆนะตั้งชื่อให้หน่อย เรนนี่ละกันโอเคเราได้ชื่อเรนนี่นะครับเราไม่ใช้ชื่อหมาชิวแล้วชื่อน่ารักดีหมาหน้าตาแบบนี้ชื่อเรนนี่นะครับทุกคน <laughs> หมาสภาพนี้ชื่อเรนนี่ดูมันทำหน้าทำตาอย่ามาบังเพราะว่าเราชิลไปไหนกันดีหาหลอกคน <laughs> ไปหาหลอกคนป้าด้วยหน้าตาที่แสนใสซื่อบริสุทธิ์แบบผมนะแล้วประกอบกับพวกคุณสองคนนะเราจะเป็นทีมที่โคตรดีโคตร work เข้าขาเป็นอย่างดีผมจะไปหลอกใช้ความหน้าตาใสซื่อผมหลอกเข้าบ้านเปิดบ้านให้พวกคุณนั้นเข้าไปปล้นฟังกันอยู่ไหมเนี่ยจะพาไปไหนเนี่ยพามาทำไมเนี่ยเฮ้ย พาผมมาทำไมโอ้หรือว่าเรามีแผนลับที่ต้องคุยกันในนี้เธอ อะไรวะ มีแผนลับอะไรที่ต้องมาคุยในห้องน้ำเงียบๆสองคนแบบไม่มีใครรู้วะ มันจะต้องเป็นแผนสำคัญอย่างแน่นอน พูดมาเลยครับเค้กมาชิวแบบเราเนี่ยพร้อมทำงานให้เธอเสมอไม่ว่าจะงานอะไร <laughs> อะไรเนี่ยหาวิธีแก้แค้นมันกัน อะไรต้องมาคุยในนี้เดี๋ยวพวกนั้นมันจะรู้เหรอได้ เราจะไปแก้แค้นมันกัน เราจะทำไงดีวะเครตามมาไปกันต่อครับคัพเค้ก <laughs> ไอ้พวกร้านเกมชั่วเอ้ยเองกำลังจะโดนพวกฉันกลับไปล้างแค้นเปิดได้ไม่นานหรอกร้านเกมแบบพวกแกเพราะว่าผม and คัพเค้กมาแล้วเรนนี่ and คัพเค้กกำลังขับมอเตอร์ไซค์ไปล่าพวกแกทำไมพวกเราติดเบียวจังวะแม่ม้ามันอยู่สถานีได้ไงแม่ม้าขึ้นไปอะไรอยู่ข้างบนน่ะมาเราจะล้างแค้นอะไรมันกันวะคัพเค้กโอ้ยนี่มันบ้านของคัพเค้กนี่นะทำไงดีอ้าวจะไปล้างแค้นเขาทั้งทีแต่งตัวใหม่ครับเค้กพิมพ์ในป้ายอ้าวขอโทษที <laughs> เดี๋ยวบอกมันปลดแบนแล้วปล้น แผนโคตรชั่วร้ายแต่หน้าตาโคตรชิว <laughs> หน้าตาชิวๆแต่ว่าแผนผมชั่วร้ายมากเลยนะเนี่ยอ่ะผมขออุ้มมาแล้วนะ มาโอเคเราจะกลับไปที่เดิมกันเว้ย มันอยู่ไหนไอ้ร้านเกม24ชั่วโมงมันอะไรนี่ ดีครับคนเลวมาแล้วคืออะไรครับ <laughs> อ๋อแล้วคุณนั้นหายไปไหนอ่ะผมอุ้มมาแล้วนะบ้านนี้ไม่รับเลี้ยงเด็กแล้วเอ้ย แล้วคุณเล่นอะไรกันเนี่ยเฮ้ยอดัมตับเป็ดเวอร์ชัน taste ดีเวอร์ชันหล่อโอ้อดัมตับเป็ดเวอร์ชันหล่อกำลังโดนไล่ยิงถึงแม้ว่าจะหล่อขนาดไหนก็ยังโดนไล่ยิง <laughs> ชะตากรรมของอดัมตับเป็ดที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงโอ้ยอดัมตับเป็ดถึงแม้ว่าจะหล่อขนาดไหนก็ต้องโดนไล่ยิงอดัมตับเป็ดไปแล้วโอ้ยโดนมีดแล้ว <laughs> รุนแรงอย่างว่าเซิร์ฟนี้ไม่นะอดัมตับเป็ดดูนะครับอดัมตับเป็ดของเราต้องวิ่งหนีประชาชนไล่ฆ่านะครับมีทั้งมีดมีทั้งปืนแม่ถึงแม้ว่าอดัมตับเป็ดเขาจะโตขึ้นแล้วหล่อขึ้นนะครับแต่ว่าเขายังโดนไล่ฆ่าอยู่ดี โอ้ยแล้วไล่กันนานด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองกอคลิปดูนะครับว่าเขาจะไล่กันอีกกี่นาที เฮ้ยเอ็งอะไรเนี่ยเอ้ยเอ็งก็จะเอากับเขาเลยไอ้หมูเด้งไอ้หมูเด้งก็จะเอากับเขาแล้วเนี่ยอ๋อถือปืนแล้วเอา อดัมตะเป็ดนายไปทำอะไรไว้กี่หลังวะเนี่ยทำไมคู่หลีมันเยอะจังวะในวันที่ฝนตกผมก็ยังชิลอยู่นะครับ ยืนชิลๆอยู่ที่ล็อบบี้นะครับไม่รู้ว่าจะมีใครมาสนใจหมาชิลแบบเราไหมเพราะหน้าตาของเรานั้นก็ค่อนข้างชิลนะดูเป็นมิตรกับทุกคนนะใครคุยกับเราแล้วก็คุยด้วยนะตัวไหมนี่อะไร อะไรเราหมาชิวดูไม่ออกแล้ววะหมาเราเป็นหมามันเต้นอะไรตรงนี้ <laughs> มันเต้นอะไรผู้ชายกำลังคุยกันเราเป็นหมา ผู้ชายหล่อๆ3คนกำลังยืนคุยกันครับโอ้โหคนนี้ก็หล่อคนนี้ก็เท่คนนี้โดนยืนบังใครใส่เสื้อให้มันว่าเราเป็นหมาใส่เสื้อเองไม่เป็นผมใส่เองชิวๆครับพี่แตะอะไรวะน้องน้องรู้ได้ไงว่าเป็นพี่เนี่ยพี่หมาชิวนะเว้ยหมากับเป็ดเป็นเพื่อนกัน ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่นายสองคนเนี่ยแน่นอน <laughs> นายสองคนเนี่ยแน่นอนเลยว่าเป็นเพื่อนกันใช่ตัวจริงเปล่าอะไรไอ้เป็ดแล้วจะเอามีดมาฟันกันทำไมวะอย่ามายุ่งกับฉัน ไปละฉันขอไปชิวที่อื่นเฮ้ยถ้าวิ่งน่ากลัวอย่างว่าเป็ดเป็ดเป็ดใจเย็นดิน้องมีอะไรเก็บไว้ก่อนอย่าตามกูว้าย ว้ายว้าย no no ไอ้เป็ดน่ากลัวน่ากลัวโอ้ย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 มันน่ากลัวอย่างวะยืนรอแบบชิวๆ <laughs> มีอะไรจะคุยด้วยวะไอ้เป็ดฮะ มีอะไรคุยกันชิวๆน้องตัวจริงไหมบอกคนดูกดไลค์ก่อนขอดีๆน้องขอชิวๆดีๆบอกคนดูกดไลค์พี่ก่อนนะพี่ถึงจะบอกว่าพี่ตัวปลอมหรือตัวจริงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ตามด้วยอิโมจิใส่แว่นตาสุดเท่ <laughs> ขอบคุณมากเลยน้องตัวปลอม <laughs> ตัวปลอมว่ะโอ้ยถึงกับหยุดนิ่งจากกำลังเดินดีใจ happy happy โอเค <laughs> ไอ้มันจะฆ่าผมมันจะฆ่าผมไม่ไม่ไอ้เป็ดเน่า มีปัญหาอะไรวะเป็ดเอ็งตามพี่มาทำไมชิวๆอย่าคิดอะไรมากชิวๆรู้สึกถึงความอันตรายแปลกๆเหมือนมีดมันเพิ่มมาอันหนึ่ง <laughs> มันฟันเราอยู่ ไม่ชิวและต่อไปนี้ฉันจะไม่วิ่งหนีแกอีกต่อไปจำคำฉันไว้เลยนะฉันจะไม่วิ่งหนีแกอีกต่อไปฉันขอไม่วิ่งหนีแกอีกต่อไปจำฉันไว้เลยเพราะฉันมีรถ <laughs> รถฉันไว้ไอเป็ดเอามันคือรถได้สวยสวย go go มา go go อะไรตอนแรกฉันกะจะเสกรถขึ้นมาเพื่อหนีแกเว้ย <laughs> fly อะไรจะให้บินบินทำไมมันยกล้อได้เหรอดูความเร็วที่ฉันทำได้นะเว้ยตั้งค่า drift อะไรเนี่ยเพิ่มไป เปิ๊บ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 70 drift ยังไง drift อยู่ว่าง <laughs> drift อยู่ว่าง ชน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 เฮ้ยมีคนหาเพื่อนว่ะเราชิวๆด้วยดิเป็ดเอาไงดีวะ เราไปได้ใครมาอีกวะเนี่ย เราไม่ชอบคนมีออร่าน่ะงั้นเราไปก่อนนะ ไปเด้อไปเด้อไอเป็ดฉันบอกแล้วว่าฉันจะไม่วิ่งหนีแกอีกต่อไปฉันจะขับรถหนี มันเหมือนขับรถตามมันขับรถตาม no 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 ไอเป็ดชั่วไอเป็ดชั่วเอ้ยเอ้ยเอ้ย